คนนี้โดนเมียตีทุกวันเพราะหาเงินไม่ได้ เขาดูเหมือนคนอ่อนแอ แต่จริงๆ แล้วเป็นสายลับที่มีฝีมือระดับ S ในเกาหลีตอนนั้น ทุกภารกิจสำเร็จลุล่วงไปด้วยดีและกลายเป็นไอดอลในสายตาของเอเย่นอื่นๆ แต่นั้นไม่ได้ทำให้เขามีความสุข เพราะเขาใฝ่ฝันอยากเป็นศิลปินมาตลอด ในภารกิจครั้งหนึ่งคนที่เหนื่อยกับชีวิตต่อสู้อย่างเขา จงใจแกล้งทำเป็นอุปกรณ์เสียหาย แม้ร่มชูชีพก็เปิดไม่ได้ และตกลงไปในทะเล องค์กรรู้เรื่องนี้แอบจัดงานศพให้เขา หัวหน้าของเขาเจ็บใจเมื่อเสียผู้ชายที่กล้าหาญคนนี้ ส่วนเขาลอยอยู่บนน้ำเพลิดเพลินกับแสงแดดอันอบอุ่น ในที่สุดความฝันของเขาก็เป็นจริง แต่เมื่อจุนกลายเป็นจิตรกร เขาก็รู้ว่าพรสวรรค์ของเขาแย่แค่ไหน เรื่องที่เขาวาดไม่มีใครชอบ เงินเดือนเดือนละไม่เกิน 5,000 ทุกครั้งที่ส่งต้นฉบับเรื่อง เขาต้องคิดหนักจนหมดแรง ยากมากเมื่อโพสต์เว็บตูนได้หนึ่งเรื่อง แต่กลับมีแต่คอมเมนต์ด่าของชาวเน็ต มีคนวิจารณ์ว่าเขาวาดรูปด้วยเท้าดีกว่าจุนวาด เห็นคอมเมนต์แสดงความเกลียดชัง จุนช่างหดหู่ใจ เขาเองก็อยากวาดเรื่องราวดีๆมากมาย จนวันหนึ่ง ลูกสาวในยามว่างได้ออกความเห็นให้พ่อ หรือพ่อลองวาดเรื่องราวชีวิตของพ่อดีไหม เขาเคยคิดถึงเรื่องนี้แต่ไม่กล้า เพราะประสบการณ์ที่ผ่านมาเป็นความลับของรัฐที่เปิดเผยไม่ได้ เมื่อเขาครุ่นคิดได้รับโทรศัพท์จากบรรณาธิการ ว่าเรื่องของเขาแย่มาก คอมเมนต์ด่าถึง 2,000 อันแล้วต่อไปอย่าโพสต์อีกแล้ววางสายโดยไม่ให้โอกาสจูนอ้อนวอน เพราะว่างงาน จุนจึงต้องสมัครงานที่ใช้ก่อสร้าง ไม่คาดคิดว่าผู้จัดการไม่ชอบหาข้ออ้างบอกว่าจุนขี้เกียจแล้วพ่นน้ำใส่เขา หลังเลิกงาน จุนอยู่คนเดียวที่บ้านดื่มเหล้า เพิ่งเปิดคอมพิวเตอร์ก็เห็นคอมเมนต์ด่าเขาอย่างแย่มากมาย ในที่สุดจุนก็ทนไม่ไหวแล้ว หยิบปากกาออกมาแล้วทั้งดุทั้งวาดประสบการณ์ที่เขาผ่านมาวาดเสร็จก็ตื่นเต้นเล่นมวยในห้องแล้วหลับไป วันรุ่งขึ้น ตื่นมาเห็นอาหารมื้อใหญ่บนโต๊ะ คือของภรรยาสุดที่รักทำให้เขา เธอกินยาผิดหรือเปล่า เธอป้อนข้าวให้เขาแล้วพูดว่า เรื่องที่จุนเพิ่งวาดสุดยอดมาก เดี๋ยว เรื่องที่เพิ่งวาดเหรอ เขาบุกเข้าไปในห้องและรู้ว่าเรื่องที่เขาวาดเมื่อวานไม่ได้แค่โพสต์โดยภรรยาทางอินเทอร์เน็ต ทุกคนก็พากันดาวน์โหลดและแสดงความคิดเห็นมากมาย ครั้งนี้เป็นเรื่องใหญ่แล้ว เขารีบไปหาบรรณาธิการและขอถอดเว็บตูนออก บรรณาธิการถามว่าเขาเป็นบ้าไหม กลับบ้านวาดอีก แล้วไล่ออกจากออฟฟิศ เขาต้องกลับบ้าน ขณะกลับถึงบ้านตอนนี้ฝนตก เขาไปโรงเรียนพร้อมร่มเพื่อไปรับลูกสาว เห็นลูกสาวไปกับเพื่อน พ่อเด็กหญิงคนนั้นแต่งตัวสุภาพขับรถดีมารับลูกสาว กลับดูสภาพตอนนี้ของเขา เขาไม่กล้าโบกมือให้ลูกสาวอีก เขาจึงปล่อยให้อีกฝ่ายพาลูกสาวกลับบ้านอย่างเงียบๆ หลังจากที่เขากลับถึงบ้านในขณะที่เขากำลังแพ็คของ เขาบังเอิญเห็นไดอารี่ของลูกสาว ที่เขียนไว้ว่าเพราะครอบครัวยากจนเกินไป จึงเด็กน้อยอยากหาเงินช่วยพ่อแม่ เมื่อเขาเห็นถ้อยคำเหล่านี้ ใจก็เต็มไปด้วยความละอาย เขาตัดสินใจว่าเรื่องเว็บตูนดังแล้ว เขาเลยทำให้มันโด่งดังขึ้น ไม่นานเรื่องราวแต่ละหน้าก็ได้วาดออกมา เลยได้โพสต์ร้อนบทที่2วันรุ่งขึ้นเรื่องราวก็โด่งดังตามคาดที่รถเมล์ตรงทางแยก ทุกคนกำลังอ่านเว็บตูนของจุน ขนาดนักเรียนของภรรยาเขายังแอบอ่านเว็บตูนในห้องเรียน ไม่กี่วันต่อมา เขาทำเซอร์ไพรส์ลูกสาวและซื้อเปียโนใหม่ให้ลูก ทั้งครอบครัวมีความสุขกัน แต่ไม่รู้ว่าภัยกำลังจะมา กลับกลายเป็นว่าเพราะเรื่องเว็บตูนดังมากเลยหัวหน้าเก่าก็อ่านหัวหน้านำข่าวนี้มาที่หน่วยข่าวกรองมีคนบอกว่าคนนี้เกี่ยวข้องกับสายลับที่เสียชีวิตเมื่อก่อนอย่างแน่นอนนอกจากนี้การกระทำนี้ถือเป็นการกบฏหัวหน้าจึงไปที่สำนักพิมพ์ใช้กำลังข่มขู่เพื่อเอาที่อยู่ของนักวาดเว็บตูนเพียงแต่ว่าตอนนี้จุนไม่ได้อยู่ที่สำนักพิมพ์แต่อยู่ที่ใช้ก่อสร้างและถูกหัวหน้างานดุบาหัวหน้าคิดว่าคนงานตรงหน้าเป็นแค่คนธรรมดาเลยตีหัวจุนโดยไม่มีเหตุผลแล้วพ่นน้ำใส่แต่ถ้าเห็นทั้งฉากนี้คงไม่กล้าก้าวร้าวอีกแล้วมีกลุ่มคนมาที่ใช้ก่อสร้างบุกเข้าห้องน้ำเมื่อจุนกำลังล้างหน้าก็ถูกล้อมไว้ปรากฏว่าตัวตนที่แท้จริงของจุนคือสายลับชั้นยอดเพราะจุนถูกกล่าวหาว่าทรยศพวกเขาจึงมาจับกลุ่มจุนรู้ว่าเขาซ่อนเรื่องมันไว้ไม่ได้แล้วเลยต่อสู้สายลับเขาอย่างเขาคนพวกนี้ถึงสู้กลับไม่ได้จุนโจมตีจนพวกนี้ไม่ทันต่อต้านไม่ถึง1 นาทีจุนจัดการเรียบร้อยหัวหน้าที่กำลังเข้าห้องน้ำเห็นฉากนี้กลัวจนแขนขาอ่อนแรงไม่กล้าขยับจุนเลยแสดงบางท่าต่อยต่อหน้าเขาทำให้หัวหน้าคนงานร้องไห้ไม่ออกหยุดรังแกคนอื่นนะมึงเขาไม่หาเรื่องกับคนนี้อีกและเดินออกไปกลับถึงบ้านสิ่งแรกที่ทำคือโทรหาเมียบอกตรงๆว่าเขาเป็นสายลับแต่ตอนนี้ตัวตนถูกเปิดเผยแล้วยังโดนตามล่าอยู่เลยต้องรีบเก็บของหนีไปแน่นอนภรรยาไม่เชื่อจึงวางสายด้วยความโกรธเมื่อเขากำลังเก็บของทันใดนั้นระเบิดควันสองลูกก็หล่นลงมาในห้องจุนรีบปิดจมูกแน่นเจ้าหน้าที่สองคนพังประตูจุนหมดทางหนีต้องสู้กับพวกนี้แล้วแต่คนข้างหลังใช้ปืนช็อตไฟทำให้เขาหมดสติเมื่อตื่นขึ้นจุนอยู่ในห้องสอบสวนหัวหน้าเข้ามาโกรธและถามว่าทำไมจุนถึงเปิดเผยความลับของชาติในการวาดการ์ตูนจุนเป็นพวกการกบฏเหรอเขาบอกว่าเขาหาเลี้ยงชีพแต่ตอนนี้มันยากที่จะพิสูจน์ความบริสุทธิ์ของเขาได้พอสอบปากคำยังไม่จบโทรศัพท์ของจุนก็ดังขึ้นได้ยินเสียงที่คุ้นเคยหัวหน้ามาเฟียบอกว่าภรรยาของจุนอยู่ในมือของมันถ้ามึงอยากรอช่วยชีวิตเมียต้องไปที่พื้นที่ของกูภายใน20 นาทีพร้อมกับหัวหน้าของมึงถ้าเกิน5 นาทีกูไม่รับรองชีวิตเมียมึงแต่ตอนนี้จุนถูกล็อกทั้งแขนทั้งขาคิดอยู่ครู่หนึ่งเขาบอกหัวหน้าว่าเขาเป็นสายลับของฝ่ายตรงข้ามอยากให้หัวหน้านั่งฟังเขาเล่าทุกอย่างหัวหน้านั่งลงเขาถามว่าให้เขาบุหรี่ได้ไหมหัวหน้าไม่คิดมากแล้วยื่นมือไปทางเขาจุนปล้ำหัวหน้าหมดสติเขาหยิบกุญแจจากกระเป๋าของหัวหน้าแล้วปลดล็อกกุญแจมือรอให้คนของหัวหน้าเข้าไปแล้วเอาปืนจ่อหัวของหัวหน้าขู่ดังนั้นพาหัวหน้าไปที่รถอย่างสำเร็จและขับรถไปที่บ้านของหัวหน้ามาเฟียในรถเขาเล่าเรื่องของแกล้งตายเมื่อ15 ปีที่แล้วหัวหน้าได้ยินก็ตกใจมันยากมากแต่ทำได้เหรอสองคนนั่งคิดไตร่ตรองว่าเคยหาเรื่องกับใครเมื่อก่อนสุดท้ายทั้งคู่ก็จำสิ่งหนึ่งได้สมัยก่อนเคยจับผู้ก่อการร้ายทรมานแล้วใช้ไฟฟ้าช็อตตายว่าผู้ก่อการร้ายนั้นมีพี่ชายเห็นพี่ชายมาแก้แค้นให้น้องแน่สองคนกำลังคุยกันทันใดนั้นมีคนวิดีโอคอลมาเพิ่งเปิดเครื่องและเห็นว่ามีคนจับลูกสาวของจุนเตรียมที่จะโยนเด็กลงบนถนนว่าคนทำคือหัวหน้าหน่วยข่าวกรองหัวหน้าหน่วยข่าวกรองบอกให้พาหัวหน้ากลับมาไม่งั้นไม่ต้องเจอลูกสาวอีกข้างหนึ่งเป็นลูกสาวอีกข้างเป็นภรรยาที่รักทำให้จุนไม่รู้ทำยังไง แต่จุนยังขับรถตรงไปหาหัวหน้ามาเฟียภรรยาของเขาถูกมัดไว้จุนขับรถตรงเข้าไปหาพวกโจรเมียเขตตะโกนสามีอย่ามาที่นี่ไม่คาดคิดว่าจุนกลับรถออกไปต่อหน้าพวกโจรที่กำลังตกตะลึงพี่ขอโทษกลายเป็นว่าฉันงี่เง่าอย่าไปเลยการกระทำครั้งนี้ของจุนทำให้หัวหน้ามาเฟียคาดไม่ถึงเมียของจุนโกรธจนอยากฆ่าเขาด้วยคุณยังเป็นสามีของฉันหรือเปล่าเนี่ยปรากฏว่าไม่เพียงแต่ภรรยาถูกจับแต่ลูกสาวก็ถูกจับเช่นกันในสถานการณ์เร่งด่วนเขาต้องเจรจากับหัวหน้ามาเฟียเดี๋ยวก่อนผมจะช่วยภรรยาทีหลังได้ไหมแล้วรีบวิ่งไปช่วยลูกสาวไปได้ครึ่งทางแล้วเด็กหญิงส่งข้อความหาว่าเธอถูกคนอื่นช่วยแล้วปรากฏว่าเมื่อลูกสาวของเขาถูกมัดจอนเพื่อนสนิทของเขาทนไม่ได้เลยช่วยเด็กแซงบอกว่าเด็กหญิงอยากเข้าห้องน้ำจึงพาเด็กไปแต่จริงๆแล้วพาเด็กหนี3 คนเจอกันอย่างรวดเร็วก่อนจะออกไปช่วยภรรยาจุนยังอยากทำอะไรสักอย่างหันกลับมาชกต่อยชอนจนพ้นเลือดแล้วบอกชอนว่าทำอย่างนี้จะหลอกพวกนั้นได้อยากจับกูแต่ถูกต่อยแล้วกูวิ่งหนีพูดตามนั้นนะอย่างที่คาดไว้เมื่อบอสใหญ่พบชอนเชื่อว่าชอนไม่ทรยศฝั่งนี้จุนและหัวหน้าของเขาขับรถไปหาพวกมาเฟีย2 คนลงจากรถและลูกสาวอยู่บนรถเพื่อโทรหาบอสใหญ่ไลฟ์สดที่เกิดเหตุหัวหน้าถูกมัดอยู่บนเก้าอี้และมีลวดไฟพันรอบตัวจุนถูกผลักออกมาแล้วหัวหน้ามาเฟียบังคับจุนเปิดไฟฟ้าช็อตเจ้านายของเขาเองมิฉะนั้นจะทุบตีภรรยาของเขาจนตายจุนต้องเย็นชาทำตามหัวหน้าของเขาร้องออกมาด้วยความเจ็บปวดบอสใหญ่เห็นฉากนี้แล้วส่งคนขับรถไปบุกฐานศัตรูหนึ่งทีมพิเศษลงจากรถจัดการพวกมาเฟียทันทีล้างฐานศัตรูอย่างรวดเร็วหลังจากควบคุมศัตรูแล้วบอสใหญ่สั่งฆ่าจุนบอสใหญ่ยืนยันว่าจุนเป็นคนทรยศชอนรับกระสุนให้จุนชอนหมดแรงล้มลงชอนหายใจอย่างอ่อนแรงชอนพูดคำสุดท้ายของเขาแต่จุนบอกว่าโดนยิงแค่นี้ไม่ตายหรอกหนึ่งชอนตื่นตื่นโอ้ยังไม่ตายหรอชอนถูกจุนตบหน้าแล้วตื่นขึ้นบอสใหญ่เป็นบ้าแล้วไอ้สองคนนี้ไปทำอะไรเนี่ยสั่งลูกน้องยิงต่อแต่ทันใดนั้นลูกน้องที่อยู่รอบตัวเขาล้มลงปรากฏว่าโจรยังมีมือปืนมืออาชีพที่ยืนอยู่บนที่สูงและยิงปืนใส่ลูกน้องของบอสใหญ่อย่างต่อเนื่องพระเอกก็โดนยิงหลายนัดบอสใหญ่แพ้และถูกล้อมโดยพวกมาเฟียอย่างรวดเร็วแต่พวกมาเฟียไปที่ลูกสาวของจุนและเมื่อกำลังจะยิงภรรยาและลูกสาวของจุนจุนฟื้นคืนชีพถือปืนแล้วยิงตรงไปที่กระบอกระเบิดข้างๆเมื่อกำลังระเบิดวุ่นวายจุนไปหาภรรยาและลูกสาวของเขาถอดเสื้อผ้าออกปรากฏว่าจุนใส่เสื้อเกราะกันกระสุน2 ชั้นเข้าใจทำไมยิงยังไงก็ไม่ตายเขาถอดเสื้อเกราะกันกระสุนออกแล้วสวมให้ภรรยาและลูกแล้วหยิบปืนขึ้นมา1 นัด1 คน2 นัด2 คนถ้ากระสุนหมดก็ใช้มือใครจะสามารถเอาชนะคนที่ครั้งหนึ่งเคยเป็นสายลับที่แข็งแกร่งที่สุดในเกาหลีเขาบุกถึงห้องหัวหน้ามาเฟียหัวหน้ามาเฟียถือปืนพกยิงใส่จุนอย่างเมามันแต่จุนหลบได้ทั้งหมดสุดท้ายจุนเตะหัวหน้ามาเฟียออกไปนอกหน้าต่างจุนจบการต่อสู้ครั้งนี้ก็ถือว่าเสร็จสิ้นภารกิจสุดท้ายในชีวิตเช่นกันหลังจากนั้นจอนตามมาบอกว่าต้องการขอความช่วยเหลือจากจุนและตามที่คาดไว้จุนก็ปฏิเสธยังไงก็ตามสิ่งที่ดีที่สุดกำลังอยู่ต่อหน้าอยู่อย่างสงบสุขไปวัน